ว่าเฮาประพฤติดีอ่ากายวาจาใจดีตอนใดก็เป็นฤกษ์ดียามดีของเฮาในมื้อนั้น
โดย
มื้อใดประพฤติดีตอนใดก็ดีตอนนั้นน่ะนะ
อืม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 
ก็คือบ่สำคัญเลยมื้อนี่อ่าถ้ามื้องามยามดีไปแล้วเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดบ่ดีมันก็เป็นมื้อบ่ดีของเฮานะ
แม่นแม่นอยู่ที่เฮานับถือเนาะ
แม่น แม่นประมาณนั้น
โดย
อืมแต่ว่าตามที่ตามคองเพิ่นว่าเอ้าตอนอ่าส่วนใดตอนนี้ก็เลขมงคลนั่นคือเลขเก้าเนาะคนส่วนใหญ่เพิ่นใช้กันเลขมงคลเลขดีเลขงามหั่นนะก็เก้าก็ได้บ่มีปัญหาบ่เตียง
โดย โดยโดย โดย สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้วพ้อกันตอนนี้พี่น้องเอ้ยอาตะเวนค่อยคำลงบุญแรงพอดีทางเบาเตียงก็มาพอดีพุ่นนะ มาทางเฮือนน้องแตวพอดีแหละเดี๋ยวทางสบุญสิไปถ่ายเพิ่นก็ให้ถามอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีทางเบาเตียงเพิ่นหาก็มาเนาะ อ้าเธอสามโมงพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอาจังใดเดี๋ยวทางสบุญก็สิเข้าไปทักทายทางเบาเตียงนํ ก่อนสิเข้าไปทางบ่เตียงก็พุ่นแหละสิไปเบิ่งทาง เปิดมาบ่นี่ป้าเตอทองใสเฮ็ดแล้ววะนี่ อ่า โอ้พ่อเฒ่าก็ลูกเคยนี่ พากันเฮ็ดแข่งกันอยู่วัดมื้อฝนเด้ อ่าสบายดีอะ เด้อ สบายดี
แล้ว จุดเลยไป จุดเลยมัน ติดละ
อืม
มาเวลามาทางนี้
พ่อเฒ่าก็ที่แม่นพระลานเคยบุก โอ้พี่
นะไม่ไม่ไม่
อืมอืมอืมพี่
เดี๋ยวจุดไป จุดจุดเช้าจุดไปเลยเลย
เอ้า
เออ
ต้นหวายยอดนั่นคือบ่ตัดเอ้ายอดมันน่ะมันหักเลยโห
เอาเอาไปกินเลยแหละ
เด็กกเดอยู่หั่นน่ะหักเลยบ่ได้ใหญ่เด้ห่ะเอาไม่ฝน
หักไปเลย
ป้าโต
หมด
อืมอืมอืม โอ้โอ้หุ่น โอ้โธ่ ติดแล้วบ่ทานน่ะ
โอ้ยอย่าเมื่อยบ่ติดดึง พักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อนพักผ่อนทางป่าบ่
อืม
เช้าเมื่อยเฮ็ดทานมาทางป่า
อืม
เออ ใช้บอนเพิ่นสิบอนเพิ่นสินิ่งไปบอนไหน
นี่ไง
บอนสินิ่งไปนี่ไปใช้บอนเพิ่นสิเฮ็ดเอาคือคือตัดจำเงาบ่คือบ่ตัดน่ะคือ
จับมาแล้ว
เออ
นี่เอาตัวนี้แหละ
โอ้รักนี่เลย โอ้นิ่งเลยพุ่นเลย
เออ
โอ
แปลนก่อ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
แปลนก่อนคือ
โอ
เอาตัวนี้นึงทาง้นี้ไปทีเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่ากันไหมนะเป็นก้อนเนี่ย
โอ
ยังบ่เป็นแต่ว่ากันไหมสบายนะ
้ อืมอืมอืม
อย่าละเอียด
อ
ตักแปลืนก่อน
ม อืมอืมอืม
แปลนแต่งผักไปเลยนะ
โดย
นี่ยังบ่แปลนคิดบ่ได้บ่ยังยังบ่ถูก
อื
แปลนเป็นงาม
ม อืมอืมอืม
ดูบุพาเฮา
อืม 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 อันนี้แม่ยอดมันนะ คิดข้าวแล้วพ่อเจ้านะ อืม ข้าวแล้วที่
แบบนี้ก็น้ำอ่ะ
อืม
อาทิตย์ลูกทิพย์นะ
อ
ตัวจะทำกองนี้
ื ม
กองเราจุดมันง่ายกันเต็มตัวทิพย์ เราเหยียบเจ็บ
จูดกระจูดตอนเช้าเนาะ
ก็
อืมลง
ได้บ่ไปใช้ดอก
อ่าระวังเด้อ
แรงก็ได้
คือบ่จับเชาะลงทั้งเหงามัน
ถ้าปานี้ถ้าบ่ยัน
ต้องใช้
ตึกตื่น
อืมโอ้โห อ่าพอเฒ่าสิเฮ็ดแล้ววันนี้ยันลูกเคยเฮ็ดบ่เป็นห่าน
อืมเข้มเหมือนกันเนี่ยมัน
เฮ้อ อืมเฮ็ดได้ใดก็บ่ซ้ำพ่อเฒ่า
มันพุทธปลายมัน
อืม
บ่แก่เลย แก่แล้วตัวนี้กินได้บ่บ่
อืมพูนทีมใช้กองพื้นหุ่นท้องใช้หู
บ่นี่บ่ใส่อ่อน
เออ มีแต่น้ำ
เอาแบบนี้เอง
อืม
ไอ้คนว่าแก่แล้วมันอ่อน
นี่นะ นี่นะน้ำตัวนี้ก็ได้จะได้เหยียบ
พี่เลยตัวอ่อนพี่เลย
อืม
เออเอาดอกตัวอยากกินพี่ตัวอ่อน
<laughs> ตัวแก่ให้พ่อเฒ่าว่าคือเอาตัวอ่อนให้พ่อเฒ่า
พี่อ่อนพี่
อืม
ว่ามาจะมีเนาะ
อืมอืมอืม เอาเอาเอาโอ้พ่อเฒ่าก็ได้โว้ย อืม อืม
ไว้เราเชื่อเนาะ
ทาง เท้าเท้าแป้งชักอะไรแม่มันสบายใจ
อืม
เราบ่แป้นอะไรทักเนี่ยก็ยาก
เมื่อยอยู่บ่เจ้าก็ได้ คนคนผู้น้อยๆนี่บ่ นานเมื่อยเนาะ
หมดการ
เมื่อยคือกันโอ
หมดใจว่า
้
หมดอยู่ก่อนหมดไปเรื่อย
จับเหงามันเชาะลงสงสัย อืม อืม อืมอืม
ปล่อยขนาดนั้น
อืม อืม อ่ะเพิ่นเอิ้น ได้ซื้อใหม่บ่
เสียสีเสียงคนดังเบิดนะ
<laughs>
คนดัง
อืม
ที่แล้วทำงานไทยก็ ทำมาทำงานไทยก็ มาตลอดผมเลยเขา
อืม เอาตัดอ่อนๆมันออกเบิดแล้วน่ะ
เลย
เออทั้งอ่อนมาได้หาไปเผาให้แม่เฒ่ากินเด้อ อืม โอ้โทษที อืมโอ้พ่อเฒ่าอันกู ดุมันน่ะดีแล้ว เบิ่งย่างเอาพี่ก่อนนี่ หืม เผาแล้วแหล้วเผาแล้วนะอืม นี่โอ้ยยังบ่ มันโดนบ่มันสิติดนี่ต้องใส่ โอ้ เคยจูดอยู่บ่พระทานไปสิกะ เคย
ไม่เกิดเจอเจอที่มันใหญ่
อืมจักมือมันสิติดนี่มันสิเป็นตาได้คือทานอบอยู่บ่
จะได้อยู่แต่มัน บ่งามคือทานอบ
หืม
มันเป็นแบบว่า
อืม อืม
จะมามาไปเรื่อยเนี่ย
โอ้ผู้เจ้าทางพี่ก็ปึงอยู่ พี่เป็นตาได้อยู่บ่นี่ พี่ทางนี้มันลงบ่ได้ทางใส่เอ้ย ต้องเอาน้ำหดน้ำได้มันยังเจ็บ
มันมันนั่นดินมันพงหมอใบดินคูอย่างเงี้ย
ดินพงได้ว่าเอาน้ำหดน้ำ คนน้อยให้ได้คนได้ ระวังถอยมาเหยียบได้ต้องใส่เอ้ยนี่ ไฟได้อยู่นี่เจ้าอยู่ว่าหยัง
มาอ่อน
ใส่ท่านั้นน้อยหย่อน
ใช่ไหม
เด้
ว่าอย่างนี้
ก็น่ากินได้มันบ่มีนะ
นี่ดีนี่ ที่ยังอ่อนมันอ่อนเท่านั้นนอนมันอ่อนหน่อยตัวหน่อย
<laughs>
บ่ยาวไปใช่มื้อนี้น่ะ เจ้าบ่ได้ทักหาได้ขอยบ่จัก
อ่อน
เอาของเอาของหวานให้เมียบ่
บ่อิ่มฉ่ำ
นี่
บ่อิ่มชับว่ะเมีย
บ่มีนะตอนนั้น มันจะมีมาแค่นี้
นี่ก็ต้นหน่อยมันเนาะนะ ต้นหน่อยมันนี่
ใช่ ใช่หยอดมันจ้ะ
เป็นไงที่กกมันหน่อยมันนั่นนี่ นั่นนี่
อืม
มันจีบแล้วสิมีหยังล่ะ
เอ้ามันสิจะกินการนี้แล้วบ่
อืม วางแล้ว
นี่ไอ้ตัวนี้
ฮะ
ได้ฉะนั้นบ่
นี่พะนะ มันจะมีเรื่องใช่ไหม
อืมตอนนี้ไปให้แม่เฒ่า
ตัวนี้แหงบ่มีนะตัวนั้น
ฮะ
ตัวนั้นบ่มีแล้ว
เด้มี เด้
เออ เออมันก็ต้องมีแน่ว่าและหมู่จังอยากจับให้นี่
อืม
โอ้ทางว่าแท้มันจับแล้วแล้ว
ระวัง
หวานหวานพุ่น
โอ้ได้เทือนนั่น
หวาน โอ้นี่ได้แซ่บเจ้าบ่จักอาหารแซ่บ
แกงไก่
อืม แกงใส่ไก่ได้แซ่บได้สิว่าไปชัง อืม อ่ะพี่น้องเลยทางเฮากาสีย่างมาเบิ่งทางนี้อีกก่อนผู้ดีผู้ทางเบาเตียงเพิ่นก็มาแล้วเนาะ อ่ะแล้วสิไปถามทางเบาเตียงนำว่า สิตั้งขึ้นประมาณจักโมงจักโมงพี่น้องเลย ว้าเด้อ
มาเด้อมาเด้อไฟฮ้อนเด้อ
ว้าเด้อ
เย็นพร้อมเสิร์ฟ
โอ้ ทางเบาเตียงเพิ่นมาอ่ะแล้วสิไปทักแล้วมาเบิ่งทักพี่ก่อน อ้าเทแล้วบัดนี้เต็มปะลอ ว้าก็แตกแห้งเดี๋ยวทั้งผู้ <laughs> เต็มปอลอ
เอาไปก็
อืมอืม
ตัวนี้ก็ได้ตัวไหนก็ได้ สองเสานี่ยังบ่ทันได้เห็ดของมัน
นี่ก็ขึ้นไป
ว้า เป็นไง มันก็ออกค่ะแต่แต้ว ฮะ ท่อแตก โอ้ท่อแตก อ่าท่อแตก <laughs> ยืนตากแดดกับบ่ฮ้อนบ่ทางบ่เตียง
โอ้ลูกชาวไร่ชาวนา
<laughs> ให้ตากแน่ติ อืมย่างไปหาทางบ่เตียง
แม่มันขาวพวกเด็กจากดำ
อยากดำ เออสบายดีเด้อทางบ่เตียง
เด้อสบายดีเด้อ
โดยทางบ่มีกโดย
มาซ่าเนี่ยนิดนึง
โอ้ยคนเวียกหลายเพิ่นบ่ได้เอิ้นมาซ่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้น้อยได้หลายเติบ
ฮะ อันนั้นแหละว่าคนเวียกหลาย
นัดกับทางไว้สิบเอ็ดโมง
โดย
อ่า ไปที่โทรบอกเพิ่นว่าบ่มีอันเบอร์เพิ่นว่าไปช้าก็ลุยเด้อว่ะยังดีแต่เพิ่นเฮ็ดจัดปูนบ่แห้งอันนี้
โอ้ อืมอืม ที่แรกเพิ่นก็ว่าสิท่าเจ้าหั้นแล้วแล้วบัดนี้สิบเอ็ดโมงแล้วเพิ่นบ่เห็นเจ้ามา แล้วก็ย่ามันนานแล้วเรา <laughs> เราก็เลยลุยเลยเราก็ได้
อืม เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอ้ย
บืนพุ่นละที่ อันนั้นคักๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต้องหลายคนนะบืนเนาะ
อืม อืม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 
เพราะว่ามันได้ยกได้หยังอะนะก็ต้องมาช่วยกัน
โดย
อ่า
กะกะไว้แล้วบ่ประมาณจักโมงขึ้นนี่
ก็ อันอันเจ้าหาอาจารย์เพิ่นว่าแหน่ซะ
อ่ามีแต่ทางผู้ใหญ่ข่อยเพิ่นว่าตามที่เพิ่นเบิ่งเนาะแต่ว่าผู้อื่นน่ะบ่ฮู้
อืมๆ
ผู้ที่เพิ่นออกเงินค่าสร้างแล้วเพิ่นว่าประมาณเก้าโมงสิบเก้านาทีแล้วว่าแต่ว่าทางเบาเตียงสิว่าเนี่ย
เด้อ เก้าโมงสิบเก้านาที
แม่นเพิ่นว่าเป็นวันจันทร์เพิ่นว่า
เออก็โอเคได้ ได้ได้ได้บ่เป็นหยัง
ประมาณนี้เนาะ
อ่าตัวเฮาเองบ่
หึ
สำหรับตัวเฮาเองบ่ถ้าถ้าถ้าว่าตัวเฮาเองนะ
<laughs>
เอาขึ้นตอนแรกก็ได้
โอ
ก็คือเพราะว่าเฮาบ่ได้ถือเด้
้ เออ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 ฮะเฮากะแล้วแต่แล้วแต่เจ้าสะดวกข่อยก็ได้
อ่าเฮาเฮาบ่ได้ถือ แม่น แม่นเฮาเฮาเฮาบ่ได้ถือแบบบ่ได้ถือตัวเลขบ่ได้ถือหยังบ่ได้ถือหยังสักอย่าง
อื ม อืมอืม อันนี้เฮาตามเอาตามอาจารย์เพิ่นเนาะอืมอืม
แม่นแม่นคือถ้าถ้าเพิ่นว่าอันนี้ก็ตามคือตามฮีตตามคองเพิ่นว่าหั้นนะแนวใดก็แนวนั้น
ตามที่ตามคลองตามบ้านตามเมืองเฮาเนาะ
แต่ว่าแต่เฮาน่ะ แม่น
อืม
อ่าแต่เฮาน่ะบ่มีฤกษ์บ่มียาม
เอาโลด
อ่าเอาเลยขอแต่ว่ากาย
เอาที่
กายดีวาจาดีใจดี
เอาที่สะดวกเนาะ
อ่า แม่นพระพุทธเจ้าเฮาสอนว่าเฮาประพฤติดีอ่ากายวาจาใจดีตอนใดก็เป็นฤกษ์ดียามดีของเฮาในมื้อนั้น
โดย
มื้อใดประพฤติดีตอนใดก็ดีตอนนั้นน่ะนะ
อืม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 
ก็คือบ่สำคัญเลยมื้อนี่ อ่าถ้ามื้องามยามดีไปแล้วเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดบ่ดีมันก็เป็นมื้อบ่ดีของเฮานะ
แม่นแม่นอยู่ที่เฮานับถือเนาะ
แม่น แม่นประมาณนั้น
โดย
อืมแต่ว่าตามที่ตามคองเพิ่นว่าเอ้าตอนอ่าส่วนใดตอนนี้ก็เลขมงคลนั่นคือเลขเก้าเนาะคนส่วนใหญ่เพิ่นใช้กันเลขมงคลเลขดีเลขงามหั้นนะก็เก้าก็ได้บ่มีปัญหาบ่เตียงบ่มีปัญหา
โดย โดยโดย โดยโดย
อ่าแนวใดก็ได้เบิด
ข่อยคือกันแหล้วข่อยกับเพิ่นทั้งเพิ่นก็ว่าเออถามทั้งบ่าวเตียงอีกเทื่อหนึงเด้อเพิ่นนะ
อืม โดยโดยโดยบ่ทางเฮาน่ะบ่มีปัญหาหยังดอก
อืมอืมอืม
อ่ามีแต่ว่า อ่าเฮือนแล้วเฮือนงาม
บ่ได้ได้อยู่เนาะ
ได้ละเออได้อยู่ บ่มีปัญหาหยังทุกอย่าง
<laughs> เอาตากแดดต่อบ่บ่ <laughs> โดย
อ่า โดยโดยโดยมาช่วยเพิ่นแล้วมีผู้จับให้
โอ้โดยโดยอ่ะขอบมุกขอบใจตามนั่นแหละเนาะบ่าวเตียง
อืมโอเคโอเคพี่น้องเนาะ แม่นก็เก้าโมงปลายก็ดีอยู่มันมันก็
เออๆอืมอืม
สวยแน่นะ
สิได้มา
<laughs> แต่ไปเจ็ดโมงนี่ก็ไหวกันเลย
<laughs> บ่ไหวแล้วเนาะ
ตื่นบ่ทันแน่เนาะเออเก้าโมงนี่โอเค
<laughs> พูดแล้วถ้าเจ้ามาพูดแล้วมันจากหลายคนเนาะ
ได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โดย
ก็พอดีงาม
เออๆ อืมๆแม่นอยู่
เพราะเฮามักเฮ็ดหยังเกี่ยวกับขึ้นเรือนขึ้นชานเพื่อก็แปดเก้าโมงเนาะ
แม่นบ้านเฮาเพิ่นก็
บ้านเฮาก็ช่วงนี้นะ
แม่นแม่น
แต่สิบสิบเอ็ดโมงบ่ได้มันก็สวยเห็นว่านะ
แม่น
ก็พอดีงามพอดี โอเค
พอดี
ตามนั้นแหละ
โดยตกลงตามนั่นเนาะ
โดยโดยโดย
อืมอืมอืมอ่ะ
อ่า
โอ้
มีแต่ว่าอันนั้นแหละเนาะสอนใช้นั่นเฮามีมีแล้วเพื่อน
ตัว ทางเจ้าเอามาบ่
ฮะ
สอนใส่
บ่แล้ว เจ้ามีแล้วบ่
เมื่อขัดนั่นเอื้อยสิไปเวซื้อเอา
เจ้าเจ้าเจ้าเตรียมก็ได้เจ้าเตรียมก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมได้ได้
เพราะว่ามันมันผู้หญิงผู้หญิงมันต้องที่อันนั้นนี่หั้นนะ
เออเออ เดี๋ยวเมื่อเอื้อยสิเวซื้อเอาอยู่เซโนหั่นแหละ
ได้ได้ได้
โดยโดยเดี๋ยวมีแต่ทางน้องแต๋วให้เพิ่นเตรียมยอดคูณยอดนี่ตามท่า
อ่า แม่นแม่น
เออเป็นฝ่ายเป็นหยังน้ำอบน้ำหอมคือบ้านเฮาเคยเฮ็ดนั่นแหละ
มีแต่ว่าทั้งนั้น อืม
อืมเตรียมไว้
โดยโดย
ตามประเพณีบ้านเฮา
มีแต่บ่เตียง มันก็บืนมันก็สิหาซื้อแนวกินมานี่เนาะพอได้พอได้
โดยแม่น
ให้สู่เพิ่นกินหั้นแหละ
อืมอืมเอามา
อ่าพี่น้องเอ้ย
อ่ะแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เราว่าโอ้เราว่าเฮ็ดแล้วเราว่าย่านบ่แล้วเราเว้นนี่
อืมอืม
อืม
มีพอดีติดเวียกนี่อ่าก็อันนั้นนี่เนาะ
เออ โดยโดยอ่ะขอบมกขอบใจได้อบ่เตียงเด้อ
อ่าก็เลยใช่ โดยโดยโดยขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดย <laughs> โดยอ่ะ
ใจบุญ เอ่อช่วยกันพี่น้องเนาะ
โดยคุยกันกับทางบ่เตียงเนี่ยพี่น้องเอ้ยฮะก็ได้
อ่า
ว้าวผู้สปริงเกอร์บ่ผู้ แตกจากจาก
บ่เพิ่นเพิ่นอาศัยว่านานพักเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นต้องรดน้ำเพิ่นเด้
ฮะ โอ้ แล้วว่าแล้วตั้งสปริงเกอร์ มันแตกคักวันนี้บ่แตวนี่ ขอต่อแตกขอเงาะมันนี่บ่ โอ้ท่ออันนี้มันใหญ่บ่บ่มันได้แตกเนาะ อืมๆนะทางเฮาก็ถามทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ยว่า ตอนใดทางเราว่าถือของเราได้พี่น้องเอ้ย เอาที่สะดวกเราอ่ะ อืม สิแหละพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่เฮาเอาตามฮีตคองประเพณีผู้เฒ่าผู้แก่ บ่ลึบบ่ล่างตามพ่อแม่เคยบอกเนาะ อืม อ่าพี่น้องพี่กะพี่ ป้าตัวปิ่นไปทั้งพี่กับเป็นเอิดเตอะ โอ้คักอะไรพี่น้องเอ้ย อืมคักคักคัก มาเลาะมาทางพี่ก่อนพักหญ้าเรา แตกในแล้วบ่จ๊ะ
ตั้งเขา
แตกนอแล้วบ่จ๊ะอืมอ่ะมื้ออื่นนี่ก็ตั้งเสาพี่น้องเอ้ยเป็นมื้องามยามดีนะตั้งเสาเอก เสาเอกเสาโตทั้งเฮือนน้อง แตวพี่น้องโอ้ตัว
อาบน้ำอาบน้ำ
พี่ทางพี่ก็ได้ อืมอืมพี่ อ่ะ เพิ่นนิ่งเสือกว้าแต่เอ้ยไก่ชะมาพริกเบิดแหละทั้งนี้ พี่ไก่ชะกกมาพริกแล้วเบิดแหละทั้งพี่ก็ได้ อืม อืม อืมอืมอืมกันก่อน เดี๋ยวมีแต่เฮากะ แต่เป็นค่อยคำลงแรง ยังบ่เช้าเปิดบ่น้ำนะ
ยัง
โอ้ยังเปิดไปใส่พุ่นอยู่
เลย
อืม โอ้อันนี้เพิ่นต้องกันขันที่บ่อันนี้นะ
อย่ายีเปลี่ยน
เออมันอ่านเลย
โอ
กระทางเอานั่ง
้
ได้แล้วเต็มแล้ว
อืมอืม
กดเลย
อืมอืมอืมเต็มแล้วสิ โอ้คอคอเงาะมันแตกดิแตว
เลย
อืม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 
สบายดีเด้อสร้างเด้อ
อืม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 
เออ
โอ้
ตอนนั้นมันดูดออก
โอ้ตัว อืม
เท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 ว่า แล้วแล้วจบเท่านี้ภารกิจมื้อนี้เนาะ ในมื้ออื่นบัดนี้ อ่าตาเยอะปึ้ง เออเนาะ อ่า
เยอะดิ
ยกกันขึ้นบ่แม่นเบาๆได้พี่น้องเสานี่ อ่าประมาณ
อืม กั้นไว้แล้วก็ตั้งไว้มื้ออื่นก็เทหัดเอาบ่โอ้ เพราะว่าทางนี้มันต่ำเนาะ
มันต่ำ
อืม ดินมันต่ำดินมันบ่เพียงกัน
อืม
อืมก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เอา อืมอืม อ่ะตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิได้กลับก่อนแต่เว้นค่อยค่ำลงแรงเด้อแตวเด้อ
เนาะ
ปิดละ ปิดไฟละอืม โอ้โธ่เรียบร้อยบัดนี้ อ่ะบาดนี้เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนมีแต่ มื้ออื่น มื้อตั้งเสาเอกนอนรับบ่บ่เลง <laughs> ฮะฮะ
คิดอยู่ คันนอนบ่หลับก็สิขุดลักหัว
นอนบ่หลับสิคุดละหัวแทกไว้แล้วบ่
<laughs> โดย โดยแทกแล้ว
ว้าได้คือสิย้านนอนบ่หลับ
<laughs> ย้านว่าคิดตื่นเต้น
ตื่นเต้นย้านนอนบ่หลับโอ้
โดย
มีแต่อันเด็ดใบคูนใบญ้อเนาะยอดกล้วยยอดอ้อยอืมเตรียมไว้เด้อเดี๋ยวสอนไฟทางเอื้อยสิซื้อมา
กกกล้วย โดย โดย
เออมาทันอยู่ดอกมื้ออื่นเพราะว่า
พายมี
หืม
พาย
ฝ่ายมีแล้วแม่นบ่
ยังบ่มี
ทางน้องน้ำฝนเพิ่นเอาน้ำใสถามน้องเพิ่น
บ่รู้นำเพิ่น
แล้วก็น้ำอันนั้นน้ำขี้มิ้นน้ำเด้อ
เลย
เออแต่งไว้ อืมกะเกียมไว้นั่นแหละยกเฮือนซานเฮาก็ต้องมีน้ำอบน้ำหอมเวลายกเช้าขึ้นเพิ่นก็โฮดคือเฮือนนั่น
โดย
น้องฝนว่านั่นแหละ
พายคือสิยังบ่มี
อืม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 เดี๋ยวสิหามา
เพราะว่าอยู่นำบ้านบ่มีพาย
อืมเดี๋ยวสิหามาฝ่ายพอได้ผูกซื่อ
โดย
เออได้อีดอก อืมพอได้มาให้ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นผูกกะเกียมไว้
โดย
อืม ฮู้ได้ละว่าเวลานะเว้ากับบ่เตียงแค่นี้
อืมบ่ทัน
<laughs> เออเก้าโมงสิบเก้านาทีแล้วว่ะอืมแต่ทางบ่เตียงแล้วว่าเอาที่สะดวกแล้วหักตามเอาตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ากะเฮาบ่อยากลืบฮีตลืบคองนะก็เอาตามมื้อตามยามมื้ออื่นก็ อืมตามที่ได้เว้ากันไว้นั่นแหละ อ่ะมีแต่สิขอตัวกลับก่อนเด้อแตวเด้อบัดนี้ให้นอนหลับได้มื้อแลงนี่อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่นะสบายดี
โดย สบายดี
โอ้ยเอาเบิ่งทางก่อสร้างเพิ่นก่อนเฮาก็สิขอตัวกลับแล้วบัดนี้ แต่เว้นค่อยค่ำลงแลงแน่ อืม เดี๋ยวจักคุมเด้บัดนี้ อืม เดี๋ยวชี โอ้ไวอยู่เด้บ่ โอ้หาก็ได้นี่โอ้ โอ้ทางพี่ก็ยังพี่ โอ้โธ่ อ่าอ่า ตักต่อบัดนี้ อืมตามเลิกตามยามพี่น้องเอ้ย อืม บัดค่ำแล้วแดดซีนอ่อนน่ะไคแน่บัดนี้
แม่น
ตอนเที่ยงกันติเนาะ
ธรรมดา มันก็ธรรมดาอยู่เด้
เออแดดปิ
เคย
อืม เทแล้วใกล้สิแล้วแหละ อืม อ่ะมีแต่ทางเฮาสิกลับได้บัดนี้มื้ออื่นพู้นแหละพ้อกันเด้อพ่อสร้างเด้อ
โดยเจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยอ่ะกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นมื้อนี้ก็
ขอบใจหลายๆ
ตะเวนค่อยค่ำลงแลงทางเพิ่นก็ เทกันเปื้อนไว้สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะเดี๋ยวเฮาสิขอตัวลาพระจากพี่จากน้องไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี